สวัสดีครับ Mefong Channel รายงานตัวครับผม วันนี้ผมทำคลิปนะฮะซึ่งเป็นการอัปเดตนะน่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับผมใครที่กำลังตามหาเน็ตแบบ สิบ Mbps ราคา สองร้อย บาทของ สาม เครือข่ายยักษ์ใหญ่เนี่ยใจเย็นก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่าอัปเดตใหม่เข้ามาเนี่ยน่าจะมีประโยชน์และคุ้มค่ากว่าแน่นอนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสามเครือข่ายยักษ์ใหญ่นะครับผมจากปกติแล้วเนี่ย สิบ Mbps ราคาอยู่ที่ สองร้อย บาทใช่ไหมครับ ตอนนี้เขาขยับให้เลยนะเป็น สิบห้า Mbps ในราคา สองร้อย บาทนะครับ ทุกคนถือว่าคุ้มมากเลยนะเออมันคุ้มมากๆเลยแถมแต่ละเครือข่ายเนี่ยที่เขาอัปเดตมาเนี่ยมันก็มีรหัสบางตัวที่เปลี่ยนไปเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมแล้วก็ใครที่ต้องการจะสมัครจริงๆอยากให้ฟังรายละเอียดก่อนนะครับผมฟังให้ครบถ้วนนะเวลาไปพูดคุยหรือว่าไปซื้อซิมเนี่ยจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับผมป่ะเดี๋ยวพี่พาไปดู พูดถึงเครือข่าย ดี แท็ก เป็นตัวแรกเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ดี แท็ก เนี่ยมีการอัปเดตขึ้นมานะให้ใช้เน็ตได้เป็น สิบห้า Mbps นะครับในราคาเดือนละ สองร้อย บาทสำหรับรหัสในการสมัครนะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับผมก็คือดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ครับดอกจันสี่สี่หกสี่เหลี่ยมนะครับดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสี่สี่หกสี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับผมก็ท่านผู้ชมจะใช้งานได้คือเน็ต สิบห้า Mbps นะฮะหนึ่งเดือนแรก <laughs> ก็ยังดีนะให้มาถึงหนึ่งเดือนนะครับผมแล้วเดือนต่อไปก็จะเป็น สิบ Mbps นะครับกลับสู่สภาพเดิมนะในราคาเดือนละ สองร้อย บาทนะครับอันนี้เป็นเน็ตเพียวๆไม่มีโทรฟรีนะครับผมของ ดี แท็ก ก็จะประมาณนี้นะฮะส่วนรหัสอื่นๆของเน็ต ดี แท็ก เนี่ยมันจะเป็น สอง Mbps สี่ Mbps หก Mbps หรือว่าอะไรเงี้ยนะ ก็เหมือนเดิมนะยังเป็นรหัสตัวเดิมนะครับที่ท่านผู้ชม ที่ผมเคยทำคลิปไปอะแล้วที่ท่านผู้ชมเคยดูนั่นแหละนะครับผมก็ยังคงใช้งานได้อยู่นะฮะ ต่อมาในเครือข่ายที่สองขอพูดถึง เอ ไอ เอส ก่อนแล้วกันนะ เอ ไอ เอส เนี่ย เอ่อก็ให้มาเป็นเน็ต สิบห้า Mbps นะครับในราคาเดือนละ สองร้อย บาทเช่นกันแต่ว่าเขาให้ใช้แบบ ยาวเลยนะครับผมเฮ้ยดีอะนะจากเมื่อก่อนเป็น สิบ Mbps เดือนละ สองร้อย บาทใช่ไหมอันนี้เป็น สิบห้า เลยยาวเลยนะครับผมมันก็จะไม่เหมือนกับของ ดี แท็ก ที่ให้แค่เดือนแรกเดือนเดียวนะครับแล้วก็ ราคาต่างๆเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นรหัสไว้ให้ตรงนี้นะครับผมก็รหัสสมัครนะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับดอกจันเก้าหนึ่งสองหกสี่เหลี่ยมดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเก้าหนึ่งสองหกสี่เหลี่ยมนะครับผมเออเมื่อกี้ผมก็ลืมบอกไปว่า ทุกรหัสที่ผมพูดถึงในวันนี้เนี่ยเป็นของซิมเปิดใหม่นะครับผมไม่เกินเจ็ดวันนะใครจะซื้อซิมตัวไหนใครจะใช้ตัวไหนก็ดูให้ดีนะครับผมเป็นซิมแบบระบบเติมเงินนะเออกลับมาที่ ais นะครับผม ais เนี่ยสามารถสมัครได้แทบทุกซิมเลยยกเว้นซิมเอ่อ ทูไฟ นะครับผมของ ais เนี่ยไม่สามารถสมัครได้หรือเพื่อความชัวร์ท่านผู้ชมไปซื้อซิมร้านไหนท่านผู้ชมก็ลองสอบถามดูแล้วกันนะครับว่า ซิมตัวนี้สมัครโปรแบบที่ผมบอกได้หรือเปล่านะครับถ้าได้ก็จัดไปเลยครับผมอย่าให้เสียนะครับเพราะว่ามันกำลังคุ้มมากๆเลยนะฮะส่วนที่อัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือของ ais เนี่ยนะครับเมื่อก่อนถ้าจะสมัครเน็ตแบบ ยี่สิบ Mbps ใช่ไหมเราจะต้องสมัครในจังหวัดทั้ง สิบห้า จังหวัดที่เขากำหนดไว้อะเออไม่สามารถที่จะสมัครที่จังหวัดอื่นได้แต่ณตอนนี้เราสามารถสมัครได้ทุกจังหวัดแล้วนะครับผมเขามีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาแล้วนะฮะทำให้เราเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นใครที่อยากใช้เน็ต ยี่สิบ Mbps เดือนละ สามร้อย บาทก็จัดไปเลยนะครับผมสามารถสมัครได้แล้วนะไปดูเงื่อนไขแล้วกันว่ามันจะต้องสมัครอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมทำคลิปให้ในวันข้างหน้าแล้วกันนะครับผม และสุดท้ายของ True Move นะครับ True Move เนี่ย ก็เอ่อเดี๋ยวผมขึ้นรหัสสมัครให้ก่อนละกันก่อนที่จะพูดคุยรายละเอียดนะครับผมก็นี่เลยดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ครับดอกจันสองสองหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันสองสองหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับอันนี้เป็นของ True Move นะก็จะใช้งานได้ สิบห้า Mbps แบบยาวๆไปเลยนะครับผมของ True Move เนี่ยน่าจะสมัครได้แทบทุกซิมนะครับผมแล้วก็จะมีซิมเอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีซิมอยู่สักซิมหรือสองซิมนี่แหละนะฮะที่ไม่สามารถใช้งานได้นะครับก่อนก่อนซื้อมาก็ลองสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่ขายซิมที่ร้านขายซิมนะครับว่าสมัครได้หรือเปล่านะครับทุกคนเพราะว่าผมไม่อยากให้ผิดพลาดนะ วันนี้มาอัปเดตให้นะฮะไม่รู้ว่าตกหล่นตรงไหนหรือเปล่านะเออหรือว่าถ้าเกิดตรงไหนผมไม่ได้พูดท่านผู้ชมสามารถสอบถามได้นะครับเดี๋ยวจะมาตอบคำถามให้แล้วกันนะส่วนใครที่เอ่ออยากจะแนะนำอะไรตรงไหนสามารถแนะนำได้นะครับผมผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับยังไงถ้าเกิดชื่นชอบคลิปของช่องเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Mefong Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดไม่อยากให้เพื่อนของคุณเนี่ยได้พลาดข่าวสารดีๆอย่าลืมแชร์คลิปนี้นะไปยังหน้า Facebook หรือว่า Facebook Group หรือว่าจะแชร์ไปในกลุ่ม ไลน์ ก็ได้นะครับผมเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าถึงข้อมูลนะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ